นี่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งเลือดร้อยครับ เป็นพ่อพันธุ์ครับ ผลัดขนแล้วเรียบร้อย นี่คือเป็นพ่อพันธุ์ครับผม ผลัดคอแล้ว ผลัดขนที่คอแล้วครับ คอก็จะออกสีดำๆ แล้วครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่ง F1 เลือดร้อยครับ นี่ครับ ก็ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนี่สิบ่อยู่กับตัวแม่ปานใด ก็สิอยู่ห่างๆ จากตัวเมียครับ ตัวเมียอยู่ใกล้บ่ได้นะครับเนาะ นี่ครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ลักษณะไก่ป่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะครับ นี่คือไก่ป่าช่วงผลัดขนช่วงฤดูฝนครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ไก่ป่าบ่ต้องเบิ่งหยังดอกครับ เบิ่งหน้าฝนนี่ก็ฮู้ครับ คอดำ หางก็สิร่วงหล่นไปเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เบิ่งแล้วสิบ่ค่อยสวยค่อยงามปานใดเนาะครับเนาะ ไก่ตัวนี้เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับ นี่คือลักษณะไก่ป่า นี่ครับ ให้เห็นเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เลี้ยงแบบปล่อยให้หากินตามธรรมชาติครับ นอนก็นอนบนต้นไม้เนาะครับเนาะ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่ง F1 นะครับเนาะ เลือดป่าร้อยเลยก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ลักษณะก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ หน้าฝนเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าหน้าหลังออกพรรษาเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ ก็สิสวยเนาะครับเนาะ สิออกขนสีสวยเนาะครับ ตอนนี้ก็จะเหมือนนกนะครับ ตัวดำนะครับ ตัวดำ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่ง F1 นะครับเนาะ นี่ครับ เลี้ยงอยู่ครับ แต่ถ้าช่วงฤดูฝนเนี่ย สิอยู่ตัวเดียวโดดๆ บ่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับตัวแม่เนาะครับ เพราะว่าเป็นช่วงผลัดขนครับ นี่ครับ ลักษณะไก่ป่าต้องเป็นแบบนี้ครับ